ตอนตีมืออะไม่ได้ว่าหรอกแต่
สวัสดีครับ วันนี้เรามา
นี่ผลักเกิน ผมก็คิดว่าจะหยอกที่ไหนอะขนาดนี้แล้ว
สอบถาม พระเอกหน่อยครับเรื่อง มีปัญหาเรื่องค้างคาใจครับ ที่หายไปนานนี่ ที่หายไปไม่เห็นมานี่ เป็นเพราะอะไร
ฮะ
เป็นเพราะอะไร
ก็ฝนตกด้วย
ฝนตก
แล้วรถคันนี้มันขี่ตากฝนไม่ได้
อ๋อ
มันจะดับกลางทาง
นี่ ได้ยินข่าวว่าเป็นอะไรน้อยใจผู้สาวเหรอ
ไม่ใจแล้ว
เป็นอะไร เป็นอะไร เป็นยังไง
ผมไอ้นี้ผมบอกว่าขอดูสติกเกอร์หน่อย
เล่าให้ฟังหน่อยดิ อ๋อ
ปุ๊บเขาก็บอกว่าแล้วทำไมไม่บอกเอาก็บอกอยู่เด้ก็ผมไปดูในคลิปพีเอ็กผมก็บอกว่าขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อืม
ผมก็เลยหยิบสติกเกอร์มาหยิบปุ๊บไอ้ตอนนี้ก็ตีมือผมไม่ได้ว่าอะไรหรอก แต่ตอนที่เขาผลักนะจนเป็นรอยเลยนี่นะ
ไหน
เป็นรอยเล็บเลยเนี่ย
โอ้ นี่นะ
ครับ ก็เล็บใครก็ยาวด้วยเนาะเล็บผู้หญิงเนาะ
บอก โอ้ทำไมไม่จับมือเลยอ่ะ
ฮะ
ทำไมไม่จับมือ
โอ้ผมจับไม่ทันแล้วผมรู้แต่ว่าอู้ ดูหน้าขนาดนั้นแล้วก็แบบ
นี่
เขาไม่เต็มใจเล่นแล้วผมก็ไม่เล่นเลยแล้ว
โอ้ กลับบ้านเลย
ถ้าไม่เล่นก็คือไม่เล่นผมอ่ะ แล้วก็
ก็เลยกลับบ้านเลย
กลับบ้านเลย ก็ไม่มีอะไรนะมาถามพี่บอยพี่บอยบอกว่า มีอะไรทำไหมผมแกก็บอกว่าเอออยู่นี่ก่อนเดี๋ยวพาไปนู่นผมก็ไม่ไปเลย
อืม
ก็กลับบ้านเลย เลยกลับบ้าน
ตอนนี้หายโกรธหรือยัง
ฮะ
หายโกรธหรือยัง
โอ้คนเราจะไปโกรธอะไรนานขนาดนั้นหนอ
นี่นะ โอ้หายน้อยใจหรือยัง
หายแล้ว
หายแล้ว
ไม่มีแหละดีเนาะ เออ มีทำไมอ่ะ ไม่มีแหละดี
โอ้ ไม่ใช่เขาคิดว่าเองจะไปจับเขาบ่ เขาก็เลยผลัก
โอ้ ผมก็ยื่นมือไปหยิบสติกเกอร์แหละ
สติ๊กเกอร์มันอยู่ตัวไหนมันอยู่ยังไง
สติกเกอร์มันอยู่ตรง
ไหนสาธิตให้ดูหน่อยนี่มันเป็นยังไง ไหนมันอยู่ฝั่งไหนมันเป็นแบบไหน
นี้นี่หน้ารถหน้ารถนี่
บอยไปนั่งในรถดิมันเป็นยังไง ฮะ ไปนั่งในรถเอาพูดให้บอยนั่งในรถดูเอา บอยนั่งในรถ สมมติว่าบอยเป็นผู้สาว เอามันยังไง
ปุ๊บผมก็บอกว่า
วันนี้เราจะ ทำแผนนะครับทำแผน อย่างนี้บ่
เปิดหน้าต่างอ๋อเปิดหน้าต่างเปิดกระจก
อ๋อ อย่างนี้บ่
เปิดกระจกลง แน่เปิดไม่ได้บ่
ไหนแบบไหน
ล็อกอีก
เฮ้ย
เปิดกระจก
เปิดกระจกลง
เปิดกระจกลง
เปิดสวิตช์ ทำแผนอยู่นี่
เปิดสวิตช์ยังไงก็ถอดแบตออกแล้ว
เออเนาะ
ฮะ
ก็ถอดแบตออกแล้ว
เออเอาสมมติเอาเปิดแล้ว
แล้วมันเปิดไม่ได้นี่
สมมติว่าเปิดแล้วอันนี้เปิดแล้วอ่ะ
เปิดแล้วปุ๊บ
เออ
ผมก็เลยเดินมาผมก็เลยบอกว่าขอดูสติ๊กเกอร์หน่อยปุ๊บเขาก็เลยบอกว่าไม่ให้พี่บอยก็ตีมือผมมา
เออ เออตีมือ
ตี
อย่างนี้เหรอ
เออ
ผมก็ตีแรงกว่านั้น
<laughs>
ก็ตีจนมือผมอยู่แบบนี้เลยแหละปุ๊บทีนี้ผมก็เลยหยิบมาอีกรอบ
บอก อ่า
หยิบมาอีกรอบปุ๊บเขาหยิบสติ๊กเกอร์ไปแล้วปุ๊บทีนี้เขาก็โยนสติ๊กเกอร์เสร็จเขาก็ผลักผมอีกนี่
อ๋อผลักแบบไหนไหนผลักแบบไหน
ทำแบบไหน
พูดว่าเขานั่งอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
เขาผักแบบไหน
ผลัก
ผักแบบนี้ป่ะแบบนี้ป่ะ
ผลักแบบนี้เหรอ
นั่นแหละ
หรือว่าจิ้มอย่างนี้
นี่นะเขาจิ้มแบบนี้
อ๋อไหนเดินมาดิเดินมาดิ เดี๋ยวเดินมาบอยจิ้มดูดิ
แบบนี้ป่ะ
ไม่ใช่ จิ้มจิ้มอย่างนี้อย่างนี้อ๋ออย่างนี้เหรอ
แบบนี้ป่ะ
ครับอย่างนี้แหละ
โอ้
ปุ๊บผมก็เลยเดินออกมาหน้ากล้องผมก็เลยบอกว่าไม่มีแผ่นเล็กบอ
ตีหน้าอกตัวเอง
แล้วตีหน้าตกตัวเองแบบนี้เลยน่ะ
ทำแผน
นอนไปกับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ประมาณนี้เหตุการณ์มันก็อยู่ประมาณนี้ครับ
โอ้
ครับ
งอนสาว
ก็แค่นั้นแหละปุ๊บผมก็เลยเดินมาหา
พองอนเสร็จไปยังไงพองอนเสร็จทำไง
นอนเสร็จผมก็นั่ง
ก็เดินไปยังไงเดินไปไหน
รถมอเตอร์ไซค์ผมก็อยู่นี่
อ่า
รถมอเตอร์ไซค์ผมก็อยู่ตรงนี้ผมก็มานั่งสูบบุหรี่
อยู่ตรงนั้น อ๋อ
ปุ๊บทีนี้เขาคุยกันเสร็จปุ๊บเขาก็เดินมาเขาก็เรียกวัยรุ่นวัยรุ่น
อ่า อ่า
ผมก็ไม่หัน
เออ
ปุ๊บพอผมดูดบุหรี่เสร็จผมก็ทิ้ง
เพราะว่าตอนไหน เพราะว่า
ผมก็เดินมานี้
อ๋อ
เดินมาหาช่างเก่งอยู่ที่รถ
ตอนนั้นคือไม่พอใจแล้ว
คือไม่พอใจแล้วไงคือไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
อืม ไม่อยากเล่นแล้ว
พูดง่ายๆก็คือไม่อยากเล่นด้วยแล้วอ่ะ ก็ในเมื่อเขา ทำขนาดนี้แล้วไม่กล้าเล่นแล้วผม
อืมนี่ครับ
พี่เอ็กก็ยุให้ผมไปจีบผมก็เลยบอกว่าโอ้ผมไม่จีบแล้วพี่เอ็ก
เอ็งกินยาหมดหรือยัง
หมดยัง
ฮะ หายดีเด หายดีแล้วได้นี่ไหนดูข้างหลังนี่ วัวข้างหลังเริ่มหดแล้วแต่ยังไม่หายเท่าไหร่
นั่นแหละ
หดแล้ว
อันนั้นเริ่มหด แต่ไม่มีอาการนะ
นี่
ไม่มีอาการคันนะเนี่ยทุกทีถ้าหน้าฝนแบบนี้มันจะมีอาการคัน แต่นี่ไม่มีอาการคัน
อืม ไม่มีอาการเลย
ครับ ถ้าแกเมื่อวานไปก็ไม่ยอมบอกผมเลย
ไปไหน
ไปบ้านเสียท็อปไง
อ๋อแล้วใครจะไปรู้เนาะ ใครจะไปรู้เนาะเองไม่เห็นมาเนาะ
อยู่บ้านทั้งวันรู้ก็รถผมมาไม่ได้ตากฝนมันก็ดับกลางทางอีกแล้ว
นี่ ใครจะไปรู้ว่าจะว่างหรือไม่ว่างเลย
ฝนตก
มีอะไรฝากถึงผู้สาวไหมเอามีอะไรความในใจฝากถึงผู้สาวไหม
ฮะ
อ่ะฝากถึงหน่อย
ไม่มีอะไรหรอก
ฮะ
ไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีป่ะ
คิดถึงเหมือนเดิมบ่รุ่น
ฮะ
มีแค่บอกว่าก็คิดถึงเหมือนเดิมแหละแต่ว่าทีหลังว่าอย่าผลักแรงแบบนี้
อ๋อ แต่ได้ยินข่าวว่าเห็นว่าถามใครนะว่าตอนไหนเขาจะมาอีกอ่ะ
ไห
ใช่ไหม ถามใคร
นไม่เคยทักไปหาใครดิ
จริงวะ
ผมไม่เคยทักไปหาเลยได้เมียเขาอ่ะทักมา
โอ
แล้วมัน้มีไอ้เฟซหนึ่งอ่ะ ไอ้เฟซหนึ่งผมดูไปมันเหมือนเฟซจริงหรือเฟซปลอมหรอกไม่รู้ว่าเฟซเขาหรือเปล่าที่เขาเป็นคนทักผมมาแหละ
อืม อืม
เฟซนั่นแหละ แล้วผมก็สังหรณ์ใจผมไปดูทั้งส่องดูทั้งเฟซจริงแล้วก็เฟซเก่านี่มาแบบ ไอ้เฟซนี่มันเหมือนกับเขาปลอมมาเนี่ย
เออ
ชื่อกัลยาเหมือนกันแต่ผู้ติดตามไม่มีนะ
โอ
ไลค์ก็น้อยด้วย
้ผู้ติดตามไม่มี
ครับแต่เฟซจริงผู้ติดตาม 30,000 กว่า
อืม
ผมก็คิดอยู่ในใจว่า ผมก็ถามไอ้คนนั้นเลยเนาะที่แชทมาหาผมอ่ะผมก็ถามว่าใช่ตัวจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าก๊อปรูปเข้ามานี่ เขาก็บอกว่าตัวจริง บอกว่าตัวจริงนะไทยชุดตอนนี้มาที่ตอนนี้เขาใส่เสื้อสีชมพูไอ้ตอนที่ว่าเขาผลักผมตอนนั้นแหละ
อืม
ตอนที่ผมน้อยใจแล้วผมกลับไปบ้านนั่นแหละเขาก็เลยทักมา
อ๋อทักมาหา
ครับ
อ๋อ
เอ็งน้อยใจทำไมตัว
ทักมาหาแล้ว ทีนี้เขาก็ถามผมว่าอยู่ไหน ผมก็บอกว่าอยู่บ้าน
ทำจริง
ครับ
จริงจังเหรอ
ฮะ
จริงจังนี่
ไหนจริงจัง
จริงจังไหม จริงจังไหม
เอ็งชอบคนไหนเอ็งชอบคนไหน
ชอบคนไหน
ผมจริงจัง
ฮะ
ฮะ
เอ็งชอบคนไหน
ชอบคนไหน
เอ็งชอบคนไหน
ชอบ คนชื่ออ้ำ
ชอบคนชื่ออ้าว
เออ
ผมไปติดตาม TikTok อื่นอยู่ดิ
นี่นะ
ครับ
โอ
เพิ่ง้เห็นเมื่อวานไหม
เพิ่งเห็นเมื่อวาน
ไปติดตาม TikTok อื่น ทั้งคนชื่ออ้ำแล้วก็ทั้งคนที่ใส่กางเกงขาสั้นนั่นแหละ
นี่
คนใส่กางเกงขาสั้นชื่ออะไร
ไปติดตาม ชื่อ โอปอ
ใช่ไหม
ใช่
ใช่หรือเปล่า
ใช่ชื่อโอปอ
รุ่นเองนอนมาดีว่ะ เออเด็กพี่เก่ง
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วกำลังจะพูดถึงพอดีเลย
คู่เลย มาทั้งคู่เลย
มาแล้วนั่น คนแก่คนแก่
เหยื่อพี่เก่งมาอีกแล้ว
โอ้ นี่ครับ
โอ้ มาถึงโดบเลย
มีกักด้วยมีกักด้วย
ช้ำใจยังไงก็ต้องดู
ช้ำโอ้ช้ำใจ
เอ๊ะช้ำใจยังไงก็ต้องโดบ
ถึงไม่ใช่น้ำไวโบบกก็โยกได้
เดี๋ยว
วัววัยรุ่นน้ำมันท่วมหมดแล้ว ดูน้ำมันหยดเตาะๆเลยเนาะ
ปล่อยไป
ช่างวะ
พาไปเอ๊ะนั่นหน่อยเอาหัวฉีดไป ทำหน่อยไป
รถคันไหน รถตู้
นี่มาจอดทำอะไรกัน
โอ้เนาะอย่างนี้แหละ
หาที่จอดไม่ได้ปะ เอาพี่ถอดคาบูรถวัยรุ่นล้างทำไม
นมหนูตันครับ
หืม
นมหนูตัน
บอก
อืม
ตายแล้ว
เขาบอกว่าถอดขบูนะเป็นไร
ปลา
ต่อยขวา
ต่อยหูตัวเอง
ต่อยหูตัวเอง
ต่อยหูซ้าย
ไป
ไปไหนครับ
พาไปเอาหัวฉีดไปทำ เดี๋ยว หาเรื่องจานชายก่อน
ฮ่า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 
หาเรื่องจานชายดิ หาเรื่องนี่ ไป ไปไหนครับคนเก มาทางนี้มาทางนี้นั่นรถ เคาะประตูดิ
ไปทางไหนครับเท่าแก
ไป ทางไหนครับคนแก่
<laughs>
สวัสดีครับ
ฮะ
ลงไม่ได้
เป็นไร
อู้ บวมเลยแม่หัว
อู้
ขึ้นลงไงวันนั้นแหละเริ่มเจ้ารถนี่น้องแหม่ง
เข่า
จอดเลย
เริ่มว่าวิเพลือดตัวอย่างแน่เลย
โอ้ทำไมบวมเลย
ลงได้ไหมนี่
อู้ทำไมบวมแบบนั้นล่ะ
ได้
เอาจอดก่อนจอดก่อน
เดี๋ยวให้ตายกลางรถเฉย
นี่จอดตรงนี้ไหม
ใกล้ๆ เดินยาก
นี่ก็ตรงนี้แหละ
นี่ ไปเดี๋ยวเอาหัวฉีดไปทำก่อน
นี่หัวเข่าบวม
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับ
ไว้ขับเองอ่ะ